การเกิดมาเป็นมนุษย์ นะเป็นของยากนะในข้อที่หนึ่ง นะการที่จะได้มาพบพระพุทธศาสนา นะก็เป็นของยากข้อที่สอง การที่เราได้มานะปฏิบัติธรรม นะเป็นของยากข้อที่สาม นะการที่เรานะได้เข้าถึงธรรมนี่เป็นข้อที่สี่ ฉะนั้นความยากสี่อย่างนี้เนี่ยเราได้มาประพฤติปฏิบัติได้ครบสมบูรณ์แล้ว นะสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ตรงนี้ก็คือนะการเจริญมหาสติปัฏฐานสี่ นะการเจริญมหาสติปัฏฐานสี่นะได้พูดถึงเรื่องของกายเวทนาจิตและก็ธรรม นะซึ่งเป็นการดูกายดูจิตนั่นเอง นะสรุปร่วมยอดของพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อลงมาก็คือตัวไตรสิกขา นะก็คือตัวศีลตัวสมาธิ ตัวปัญญา นะซึ่งเป็นการพัฒนาไตรสิกขาให้มีความเจริญ นะเมื่อไตรสิกขามีความเจริญแล้ว ก็จะยังให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะได้เข้าถึงหรือว่ากระเทาะถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา นะเมื่อเข้าถึงอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นก็บ่งบอกได้ว่า นาโยคีหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนาได้สัมผัสกระแสของพระนิพพาน นาความหมายของพระนิพพานนั้นก็คือว่านาเมื่อบุคคลปฏิบัติธรรมไปแล้วสามารถละความโกรธละความโลภละความหลงนะให้เบาบางลงได้แล้วก็ขาดสะบั้นได้
ครับในอาชีพของผู้บริหารเรารับในตลอดทั้งวันเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เข้ามากระทบจิตใจของเราที่แน่ๆผมยกตัวอย่างก็คือเรื่องของอารมณ์ก็จะเกิดขึ้นทั้งวัน การนำวิปัสสนากรรมฐานในครั้งนี้ก็จะทำให้เรา นำไปใช้ในการฝึกสมาธิของเราทำให้เรามีสมาธิในการทำงานได้ดีมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดในหนึ่งวันเนี่ยเราก็จะมีวิธีการในการที่จะชำระสิ่งที่มันขุ่นข้องหมองใจหรือสิ่งสกปรกในจิตใจของเราให้ขาวสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะทำงานในวันถัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ
นะนี่ก็คือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะเป็นการเจริญไตรสิกขาอย่างต่อเนื่อง นะปุนับปุนังบ่อยๆในการเจริญมรรคแปด นะที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้แหละการเดินจงกรมการนั่งสมาธินะการกำหนดกิริยาบถย่อยนะต่างๆนะเป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างต่อเนื่องนะเพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือพระนิพพานบุคคลที่จะไปถึงพระนิพพานได้เนี่ยนะต้องอาศัยการเจริญมรรคแปด นะตัวมรรคแปดนี่แหละเป็นวงจรนะเป็นวงรอบนะของการเจริญสติปัฏฐานเราจะเห็นได้ว่าในบทสวดนะพระสูตรธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะได้พูดถึงชัดเจนเลยว่าบุคคลที่เจริญศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญานั่นก็คือการเจริญมรรคแปด นะเพื่อถึงจุดสูงสุดนั่นก็คือพระนิพพานนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเจริญธรรมขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ขอเจริญธรรม
สำนักงานพระสอนศีลธรรม